Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชนสเต็ปโยก Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้เราก็มากับ Florentino เหมือนเดิมนะครับผม เกมนี้เรามากับฮิโซกะนะครับ แล้วก็เกมนี้รู้สึกว่าทีมตรงข้ามเนี่ย ซี ซี ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าผมก็จะออกรองเท้าเกาะนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่จะเป็น damage ตีธรรมดานะ โดยเฉพาะ ยอนนะครับผม late game เนี่ยแม่งเอาเรื่องนะตัวเนี้ย เป็นไปได้ พยายาม boost เงินให้รวยกว่ามันนั้นก่อนนะครับผม เอ้ยเอ้ยโอ้โห นี่ก็จิ้มกูจังเลยเฮ้ย เออ ไอ้นี่มันเอาแล้วเนี่ย สงสัยอยากเจ็บนะครับผม สงสัยน้องเวเลสอยากเจ็บสิท่า เดี๋ยวพี่จัดการให้น้องมาดิครับผมฮัลโหล แม่งกูจะลำกูก็โดนขัดตลอดเลยว่ะโอ้โห ไม่มีอันตินี่ เหมือนยืนนิ่งไปแป๊บนึงอ่ะเออ มาปาดอกเข้าหัวนะครับ มาเดมาเดเอาเอาเอายังไง ถึงก็ต้องฟิกนะครับผมช็อตเนี้ยเออ ถ้าไม่ฟิกตายนะบอกไว้ก่อนนะ ยังไง ตอนนี้ป่าเรามานะ สเต็ปโยกหลบไปก่อนนะครับผม เขาก็ไม่กล้านะเหมือนเขาจะรู้นะครับผมว่าเรา ว่าทีมอะไรอะไรกูพูดอะไรวะเนี่ยว่าป่าเราอยู่ข้างล่างนะ โอ้โหเนี่ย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  นี่ก็จิ้มจัง แล้วเหมือนข้างบนจะโดนว่ะผมต้องไปแล้ว รอก่อนเพื่อนมาแล้วฮัลโหล เอาใครดี เอาสักตัวใครดีวะ นาคอสเอานาคอสแล้วกันเอานาคอสแล้วกันโดดมาอย่างนี้ก็ตายดิเออ มันจะมีคนหลงนะครับ ยังไงยอน โอ้โหยอนแม่งไกลเกินว่ะ flicker flicker เข้าหัวไม่ได้นะครับผมแม่มันอยู่ไกล แล้วจังหวะนี้คลิกซีเดินมาดักครับผมอ้าวซุปถ่ายพลาดเหรอฮัลโหลตายหนึ่งตัว flicker เอาเลยครับผม ตัวนี้ก็น่าจะไม่น่ารอดนะเอ้ยจับปุ๊บป้ามันมันจุกว่ะ ไม่น่ารอดครับผม slow ครับติด buff แดง ข้อดีของ buff แดงมันก็ดีอย่างนึงครับผมมัน slow แล้วก็ จะมี damage จริงอยู่เล็กน้อยนะครับผมมาฮ่าเรียบร้อย ศูนย์สามครับผมหวานเจี๊ยบ เกมนี้ฟอร์เรนเราสบายแล้ว แต่ว่าสกอร์ทีมเราก็ยัง เสมอกันอยู่นะครับผม ห้าห้า นะ แต่ว่าอยู่กับเราสามตัวนะครับผม นั่นแปลว่าฟอร์เรนเราจะเกิดนะครับ แต่ว่าทีมตรงข้ามแม่งมีนาคอสนะครับผมไอตัวนี้แม่งถ้าคนช่ำๆเนี่ยแม่งพิ้วนะ ไอตัวนี้นี่ไม่รู้ว่าพิ้วหรือเปล่านะครับผม พิ้วไม่พิ้วไม่รู้ว่าผมก็เล่น carry กับ mage ไว้ก่อนนะตัวอื่นไว้ก่อนนะครับช่างมันมันจะหนีก็เรื่องของมันนะครับผมเฮ้ยโอ้โหมันล้านนกกูไปแล้ว หืม มาดิมาดิโอ้โหอุ้ยคิกอุ้ยว้าวชิบหายแล้วโอ้โหคิกซี่แรงชิบหายเฮ้อ แม่งเอ้ยเสือกปลาดอกว่าวไปหาเอ้ย พลาดเลยทีนี้เอ้ยแย่แย่แย่ กันเวทต้องเข้านะครับผมไม่ไหวว่ะ โอ้โห แรงจัดเลย เดี๋ยวเราต้องเล่นแบบซุ่มโจมตีนะครับผม ต้องอันติให้โดนนะครับผมถ้าไม่มีกันเวทนะ ไม่งั้นเราจะโดนผีเสื้อแล้วก็โดนยกนะครับผม ต่อด้วยอันตินะครับ คอมโบเดียวหายครับผมแล้วมันมาล่างว่ะแล้วผมอันติโอ้โหโดนขาดโอ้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 โหแม่งสตันเยอะชิบหาย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแล้วเขาเป็นอะไรกับผมวะเนี่ย เวรกรรมแล้วกูงานหยาบแล้วสี่หนึ่ง จังหวะนี้ไงครับสี่หนึ่งไหวแล้วปาดอกเข้าหัวนาคอสแล้วโอ้โหแม่งถ่ายกูกลับมาโอ้โหแล้วกูไม่ได้ขยับโอ้โห เฮ้ย แม่งโปแล้วหาเอ้ยพวกนี้ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะแม่งสตันแล้วก็โดนยกแล้วก็สตันอีกทีหนึ่งอะไรวะ เกมแก้นะครับผมเกมบั๊กครับโอ้โห ไม่ได้ขยับเลยครับผมฮัลโหลอะไรวะน่ะ เกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอของก่อนรอของแป๊บเดี๋ยว สี่หนึ่งขอแบบ สี่หนึ่งแบบเมื่อกี้อีกนะฮัลโหลเออมันมาอีกแล้วเนี่ย แป๊บๆในภูมิหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะครับผมตาผมฝาดนะ มีเวเลสตัวเดียวนะแม่ เอาซะแบบหลอนไปเลยนะครับผมแม่เอ้ยจะปั๊บมันมาอีกแล้วมาดิ อันติโดนนะ ยังไงนาคอส นาคอสจูว่ะโอ้ผมเก็บดอกแม่งเอ้ยโอ้โห เก็บดอกอย่างนี้ เก็บดอกอย่างนี้วางโทรศัพท์ดีกว่าฮัลโหลโอ้อะไรวะน้า นิ้วอาจจะฝืดๆนะครับผม เฮ้ เดี๋ยวผมต้องหา อุปกรณ์เสริมมาหน่อยนะ นั่นก็คือ แป้งนะครับผมแป้งยี่ห้ออะไรก็ได้นะ จะได้แบบลื่นๆหน่อยนะ เล่นแล้วแบบเวลาเหงื่อมันออกมันชอบเหนียวนะครับลากไม่ไปนะ ใส่ถุงนิ้วเนี่ยผมเคยลองใส่แล้ว แรกๆมันก็ดีนะครับพอลากไปนานๆมันก็เหมือนเดิมอ่ะ มันก็ไม่ตรงนะมันเหมือนมันลื่นเกินไปนะครับผมบางทีอ่ะ ผมใช้ฟิล์มด้านนะ ฟิล์มกระจกยิ่งหนักเลยผม test มาเนี่ย ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นฟิล์มด้านนะครับผม ฟิล์มด้านนะเล่นเกมเหมาะกว่านะ แต่บางทีเวลาเหงื่อออกมันก็จะฝืดๆแต่ตรงกลางมีประเด็นนะครับผมเปิด ulti โดนนะครับผม ต้องมีคนตายครับหนึ่งตัวหายไปหนึ่งตัวแล้วไงแล้วปาดอกว่าแล้วต้อง flick ออกแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้ว step โยกหลบหลบก่อนปุ๊บปั๊บโอ้โหไม่โดน ว้าวอีกแล้วเอาเอานาคอสผิดทางนี่เอาแสดงว่าตัวนี้ไม่ช้ำนะครับผมผิดทางแต่มันแม่งยังรอดอีก ยังไงเคนเก็บงานสวย เฮ้ยซูเปอร์แมนหายไปไหนผมเห็นแวบๆนะ อันนั้นแน่ตาย ดีนะมันไม่ค่อยมี damage นะครับผมเพราะว่ามันจนกว่าเรานะ ถ้ามันรวยกว่าเราเนี่ยเมื่อกี้นี่มันไถเรานี่ ผมว่าผมน่าจะตายนะ ไถแล้วก็อ่า skill หนึ่งเขาเรียกอะไรสะบัดผ้านะครับผมเออ ถ้ามันสะบัดผ้าโดนผมผมน่าจะแตกนะ แต่พอดีผมเงินนำมันไงรวยกว่ามันนะเออฟอร์เรนตึงเขาว่า กูก็เกือบหายเหมือนกันฮัลโหลเออ ยังดีมันถ่ายไม่โดนนะเมื่อกี้ มันถ่ายว่าวนะ ผมจะออกเป็นมงกุฎเวทเล็กมาก่อนนะครับผมเพราะว่า กันคิกซี่นะ teamfight ก็มีประโยชน์นะครับผมมงกุฎเล็กอ่ะ คือเลือดเรามันจะเด้งไงเวลาเราโดนตีอ่ะ แต่ว่ามงกุฎเล็กมันจะเลือดเด้งประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ มั้งครับ แต่ว่าฟอร์เรนมันออกของเนี่ยมันดาเอ่อ item มันก็จะมีเลือดอยู่แล้วนะจ้าเอ๋ว่าไงเวเลส ตายโอ้ flicker โอ้โหไม่น่ารอดหรอก เลือดเหลือแค่นี้ไม่น่ารอดนะครับผม skill สองผมไกลเอ้ยจะปั๊บไปเจอใครเนี่ยฮัลโหล นินจาว่าไงโอ้โหแล้วกดไปโดนปุ่มตีป้อมแม่งพุ่งไปหาป้อมดีนะกลับมาได้ไม่แห่ กดไม่ค่อยโดนเลยว่ะ นิ้วผมแม่ง ยังไงวะคือนิ้วนิ้วผมมันยาวนะมันก็เลยกดยากนิดนึงนะครับเออ นี่สกอร์ค่อนข้างสวยนะครับป้อมก็สวยนะ เพราะว่าทีมตรงข้ามนี่เหลือป้อมกลางนะครับผมป้อมนอกนะหนึ่งป้อม ต้องเอาป้อมกลางนะผมว่า ชิ้นต่อไปผมออกเฮียวกะแม่งเลยกัน เปิดไปก่อนครับผมไม่รู้โดนใครครับหลบไปงาหลบเฮ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้วช็อตนี้ไม่ใช่แล้ว เขาจะปั๊บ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 อ้าวว้าววะจะไปเฮ้ยเว้ยเว้ยใจเย็นเฮ้ยจะไปเฮ้ยจะไปปาดอกเข้าหัวตาย ยังไงคิกซี่ อี เกือบตายนะ แม่สเต็ปโยกเหรอ ซูเปอร์แมนตัวนี้เนี่ยมันใช้ได้นะมันม้วนไปม้วนมาเจอผมม้วนกลับไปเออ ม้วนมาม้วนกลับครับฮัลโหล ยังไง ออกอะไรดีวะมีโอกาสดีป่าวะ สะท้อนดีกว่าวะแรงหน่อยมาดิครับมาแล้วพี่เข้าไปอยู่กลางวงนะครับได้มาหนึ่งตัวได้มาสองตัวนะครับผมจังหวะนี้ไง flicker ตามครับผม ไม่น่ารอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดปะน่ะ ตามไปแล้วกูไปสุดไงแล้วหายสองจังหวะนี้แล้วกูเข้ามาอยู่ในป้อมเขาชิบหายแล้ว แล้วซุปมันมาแล้วจังหวะนี้ดูดูแล้วจำโอ้โหแม่งดีกูออก โอ้โหดูแล้วจำ จำแล้วอย่านำไปใช้นะครับฮัลโหล <laughs> โอ้กะจะโชว์หล่อเท่ซะหน่อยแม่งเอ้ย ว่าต้องเอา dark แล้วมาเพื่อน ปล่อยไปไม่ค่อยดีนะยอนนะ late game อะ ตัวนรกครับผมไอยอนตัวนี้ ยังไงเพื่อน dark ตัวนี้ต้องเป็นของเราฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนหลงว่ะ สวัสดีแม่สาวน้อยจะไปไหนอ่ะอ๋อ ตายไปซะ ไวโอเริ่มแรงแล้วนะครับผม ตอนนี้ไวโอเริ่มแรงแล้วจังหวะนี้ Dark Slayer ครับลุยครับเพื่อนฮัลโหลลุย ตีไป อย่าปล่อยให้ทีมตรงข้ามได้ อาจจะพลิกเกมได้นะถ้าทีมตรงข้ามได้ไป ตีไป สวย Dark Slayer ตัวนี้ก็ตกเป็นของเรานะครับผม ทีนี้เราจะขึ้นบ้านยังไงนะ ต้องทำบนนะผมว่ามันต้องเปิดบนว่ะ ถึงจะเล่นง่ายนะครับผม ปล่อยไหนดีวะ ปล่อยบนมาเพราะว่าป้อมบนยังเหลืออยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยปล่อยครับดึงไว้ก่อน ดึงไว้ก่อนแป๊บนึง โอเคปล่อยเลยครับผม เฮ้ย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 ต่อเลยอ่ะเฮ้ย อย่าเข้าสีสวนนะโดนนะ ตอนนี้ดาบกัน damage พร้อมใช้นะครับ เข้ามาสีสวนโดนนะฮัลโหล ยังไงเพื่อน น่าจะจบได้นะครับผมจังหวะนี้ flicker ไปเอายอนเลยครับผม ตายคาป้อมครับเรียบร้อยหนึ่งตัวแล้วยังไงนาคอส ไปไหนครับผม ป้อมมันตีกลัว ไปไหนครับนาคอสปาดอกเข้ากระหม่อมไปดีครับผมเรียบร้อย headshot เวเลสถึงกับมอบแล้วนะยังไง ขออีกตัวแล้วกันฮัลโหล แม่ ถือว่าทีมเราค่อนข้าง เล่นแบบ เป็นงานอยู่นะครับผมเล่นออกันนะ ผมแพ้มาหลายเกมแล้ว เพราะว่า มันชอบแยกอะไม่รู้บางทีมันก็จังหวะแยกดันเลนเงี้ย ผมแยกไปดันมันเสือกบวก เออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน พอผมอยู่มันก็ไม่บวกนะมันบวกได้นะแต่ว่ามันไม่บวกไงเออ แต่พอผมไปแยกดันดันคีปดันเลนเงี้ย คือจะผมจะให้มันดันสูงก่อนไงแล้วเราค่อยไปค่อยไปเล่นไฟนะครับผม พอผมแยกปุ๊บมันบวกกันปั๊บเออแล้วมันก็บอกว่าแยกทำไม เวลากูอยู่มึงไม่บวก เวลากูไม่อยู่มึงบวกกันจังอืมแต่ทีมตรงข้ามเขาก็รู้งานนะบางทีอะ คือเขาเห็นเราโผล่ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในทีมไฟเราโผล่อยู่บนอยู่ล่างเงี้ยเขาก็เล่นเลยนะครับผมเพราะว่าสี่ห้านะ ก็ประมาณนี้นะครับผม Florentino ฮิโซกะนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปสนุกๆต่อไปให้ทุกคนได้ดูนะครับผม แล้วก็วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุ๊บจุ๊บ